วิธีดูราคาบอล ราคาต่อรองบอล ฉบับคนเข้าใจยาก สอนเข้าใจง่ายๆ อัปเดตใหม่ปี 2022 ค่ะ ราคาบอลหรืออัตราต่อรอง แฮนดิแคป ตัวย่อก็คือ HDP เวลาที่แทงเนี่ยให้ดูของสีทีมค่ะ ทีมต่อเนี่ยจะเป็นสีแดง ส่วนทีมรองก็จะเป็นสีดำค่ะ พอเข้าใจแบบนี้แล้วเรามาดูเรทราคากันบ้างค่ะ ราคาต่อเสมอ หมายถึงจะไม่มีทีมใดเป็นทีมต่อหรือว่าทีมรองเลยค่ะ ไม่ว่าจะเดิมพันฝั่งใดนะคะ หากผลการแข่งขันออกมาก็จะเสมอทุนค่ะ แต่ถ้าหากทีมไหนชนะเนี่ยเราก็จะได้รับเงินเต็มๆไปเลยค่ะ ราคาปปหรือว่าราคาเสมอควบครึ่ง ถ้าหากเราวางเดิมพันทีมต่อ แล้วผลการแข่งขันจบที่เสมอ เราจะเสียเงินแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าหากเราเดิมพันทีมรอง เราก็จะได้รับเงินครึ่งหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ ราคาครึ่งลูก ถ้าเราวางเดิมพันทีมต่อนะคะ เราต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ ถึงจะได้รับเงินแบบเต็มๆ และที่สำคัญนะคะ จะต้องชนะมากกว่า1ลูกขึ้นไปด้วยค่ะ และถ้าหากเราเสมอหรือว่าแพ้เนี่ย ก็เสียเต็มนั่นเองค่ะ ราคาครึ่งควบลูก ถ้าเราวางเดิมพันทีมต่อนะคะ ทีมต่อเนี่ยจะต้องยิงให้ได้ตั้งแต่2ลูกขึ้นไปค่ะ ถึงจะได้กินเต็ม ถ้าหากยิงได้1ลูกนะคะ ก็จะได้เงินแค่เพียงครึ่งเดียวเท่านั้นค่ะ และถ้าหากผลออกมาเสมอและแพ้นะคะ ก็จะเสียเต็มนั่นเอง สำหรับทีมรองนะคะ แพ้ลูกเดียวเราจะได้เงินครึ่งหนึ่ง เสมอได้เต็ม แพ้ก็ได้เต็มเหมือนกันนั่นเองค่ะ ราคา1ลูกหรือว่าลูกยก ถ้าหากทีมต่อยิงได้1ลูกหรือว่าแพ้สกอร์นะคะ ก็ถือว่าเจ๊ากันไปค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราเดิมพันทีมต่อเนี่ย เราจะต้องลุ้นให้ชนะตั้งแต่2ลูกขึ้นไปค่ะ เราถึงจะได้เงินนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะ เริ่มเข้าใจกันบ้างหรือยังคะ เดิมพันแสนจะง่ายขนาดนี้ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจเดิมพันสามารถกดที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ มาต่อกันที่ราคาลูกควบลูกครึ่งกันบ้างค่ะ ถ้าหากเราวางเดิมพันที่ทีมต่อ ทีมต่อจะต้องชนะ2ลูกขึ้นไป เพราะถ้าหากเสีย1ลูกเนี่ย เราจะเสียเงินครึ่งหนึ่งค่ะ แพ้เราจะเสียเต็ม แต่ในกรณีของทีมรองนะคะ จะได้รับเงินครึ่งหนึ่งต่อ1ลูก และรับเต็มเมื่อแพ้2ลูกนั่นเอง
ราคาลูกครึ่ง
สำหรับราคาเดิมพันนี้นะคะ ทีมต่อเนี่ยจะต้องชนะ2ลูกขึ้นไปเท่านั้นถึงจะได้กินเต็มค่ะ เพราะถ้ายิงได้แค่1ลูกเนี่ยเราจะเสียเงินเดิมพันครึ่งหนึ่งนั่นเองค่ะ ถ้าหากผลออกมาเสมอเราก็จะเสียเต็ม ส่วนสำหรับทีมรองนะคะ ถ้าหากแพ้1ลูกเนี่ยรับเงินแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าเสมอก็รับเต็มไปเลยนั่นเองค่ะ และสุดท้ายเพื่อย้ำความเข้าใจอีกทีค่ะ ราคาลูกครึ่งควบ2หมายถึงทีมต่อเนี่ยจะต้องชนะตั้งแต่3ลูกขึ้นไปเท่านั้นค่ะ ถึงจะได้กินเต็ม ถ้าหากยิงได้ 2 ลูกเนี่ยจะได้เงินแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นค่ะ และถ้าหากผลออกมาเสมอหรือว่าแพ้เนี่ยหรือว่ายิงได้แค่ 1 ลูกนะคะ เราจะเสียเงินทันทีนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการดูราคาบอลฉบับคนขี้เกียจเดิมพันแสนจะง่ายขนาดนี้นะคะ หากสนใจเดิมพันกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากสงสัยหรืออยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ คอมเมนต์ขอกันมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ